ซึ่งแล้วน้ำใจสาวชัยภูมิ แม่ดอกบัวตูมคนงามเชื่อใจบ่ได้ หลอกหนุ่มขอนแก่นอุบลอุดรหนองคายเธอช่างเหลือร้ายหลอกอายถึงยโสธร โคราชสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษหลอกจนสุดเขตทั่วแคว้นแดนอีสาน ใครลุ่มใครหลงพะวงร้าวรานเข็ดแล้วจอมขวัญสาวงามเมืองพญาแล จตุรัสหนองบัวแดงเกษตรสมบูรณ์ภูเขียวฝั่งพูนบ้านข้อหัวหมุนไปตามกัน บำเหน็จนรงค์คอนสวรรค์คอนสารไม่ไหว แก่งคอยิงร้ายหลอกอายเสียจนยับเยิน สาวชัยภูมิอายรู้ใจดี ว่าน้องนั้นมีชายผู้ดีที่รออยู่ หลอกให้อายหลงใจพะวงร้าวรานเข็ดแล้วจอมขวัญสาวงามเมืองพญาแล
กินไม่ได้นอนไม่หลับจัดเพลงนี้นะครับ อีสานพัดถิ่นกันซะหน่อย พร้อมนะ
ไปกันเลยสิวะ ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆความเหงา
อลังการร้านสิบเอ็ดนะครับเอาใจสาวๆที่เป็นโสดรวมมาถึงหนุ่มๆที่เป็นโสดทุกท่านเลยแล้วกันนะครับ
เข้าเต็มห้อง มาก อยู่ราชธานีเมืองไทย
ชั่วโมงนี้เรามีทั้งความมันและความเร้าใจหลากหลายสไตล์แนวเพลงนะฮะ
ดินถิ่นสะท้อ แต่หัวใจ
อีสานพัดถิ่นนะครับคิดถึงบ้านเกิดนิดนึงแล้วกันนะครับ
ห่วงหาบ้าน ลมโบยวอย
ไปจ้า เชอะเชอะเชอะ
ใจล่องลอยว้าเว
เฮ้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 
คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด คิดเด คิดฮอด